กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับคนบ้าหวยรวยแน่นอน มาอยู่กับน้องเอนะคะเนาะสวัสดีเช้าวันอังคารที่ 24 นะคะพฤศจิกา 2563 กันด้วยนะคะ มีพี่ๆสมาชิกใหม่ไหมคะวันนี้ ถ้ามีนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจ๊ะ เวลาทางช่องมีข้อมูลดีๆ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่ทางเราได้นำแบ่งปันนะคะ มีทุกๆวันนะคะขอให้ท่านผู้ชมได้รับชมแน่นอนไม่มีวันหยุดแน่นอนนะ ใครจะหยุดก็หยุดไปนะคะ แต่เราไม่หยุดนะคะ เข้าไม่เข้าเราลงนะคะ ลงทุกๆวันเพื่อเป็นแนวทางที่ดีนะคะ อย่างหนูเองนะ ต้องลงทุกวันลงเป็นประจำลงสม่ำเสมอนะคะ ไม่ใช่นะคะ แบบว่าวันนี้อยากลงพรุ่งนี้อยากลงแล้วลงไม่ใช่นะคะ ของเราเป็นแนวทาง ซึ่งลงทุกวัน แล้วก็จะบอกเพิ่มเติมว่ามีวันจันทร์มีลงเพิ่มอะไรจันทร์มีเพิ่ม ลาวใช่ไหมคะ พฤหัสมีเพิ่มลาว พุธมีเพิ่มมาเลเสาร์อาทิตย์มีเพิ่มมาเลมาให้ท่านผู้ชม โอ้โห ท่านผู้ชมมีแต่ได้กับได้นะคะ ดูช่องนี้นะ วันนี้เรามาพูดถึงคนมีเสน่ห์นะคะ คนมีเสน่ห์คือคนที่มีความอดทนนะคะ คนที่มีความเข้มแข็ง คนที่รู้จักนะคะ ที่จะยอมรับทุก สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะ รู้จัก ให้อภัยนะ รู้จักนะคะ มีเมตตากรุณานะคะเนาะ หากใครได้อยู่ใกล้ๆจะรู้สึกดี เป็นตัวของตัวเองอบอุ่นนะคะ และก็ไม่กดดันนะคะ อยู่ใกล้แล้วมีความสุขอ่ะ ท่านผู้ชมเคยอยู่ใกล้ใครแล้วมีความสุขไหม ดูอยู่ใกล้ๆแล้วก็มีความสุข มียิ้มไปหัวเราะได้ ทั้งเราอยู่กับ คือแบบว่า คือเราเป็นคนหัวเราะน้อย หรือเราเป็นคนพูดไม่เก่ง แต่เราไปอยู่กับเขาแล้วเราทำให้เรามีความสุขอ่ะ นั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่าคนคนนั้นมีเสน่ห์ เราต้องเข้าหาเขา แล้วก็เขาเรียกว่า เราจะได้มีเสน่ห์ตามเขาอ่ะ พวกนี้เขาจะมีเคล็ดลับดีๆนะคะ ในการบอกกันอยู่แล้วนะคะ มีเสน่ห์ยังไงนะคะ เหมือนอย่างหนูอ่ะไม่มีเสน่ห์อะไรหรอกค่ะ แค่พูดเก่งก็พอละ <laughs> เราเป็นคนพูดเก่งนะ คนพูดเก่งจะมีคนเข้าหาเยอะนะคะ นะ พูดแต่สิ่งดีๆ ความคิดดีๆนะคะ นะ พูดยังไงก็ได้นะคะ ให้เขาแบบว่ารู้จัก เขาเรียกว่ารู้จักแบ่งปัน รู้จักรักเรานะคะ รักเราด้วยใจจริง รักเราด้วยใจบริสุทธิ์ เนาะ ก็วันนี้ก็เป็นวันดี วันดีอีกแล้วค่ะ วันอังคาร วันดีนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีวันนี้จงมีเงินทองนะคะ ไหลมาเทมา ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะ เห็นปะ เขาเรียกว่าอวยพรตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะ ท้ายคลิปเราได้พูดเสร็จแล้วก็จบนะคะ ต่างคนต่างแยกย้ายไปทำงาน ไปทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ อย่างหนูเองนะคะ ก็เมื่อกี้ก็ก่อนมาทำคลิปใช่ไหมคะ ก็ไปล้างจานมา ทำงานบ้านซะก่อนหนึ่งอย่างนะคะ แล้วค่อยมาให้ท่านผู้ชมนะคะ มาค่ะ เรามาดูซิว่าวันนี้ เราจะเริ่มคำนวณจากอะไรก่อนนะคะ สำหรับวันที่3ลาวสตาร์นะคะ ออก753ล่างออก74นะคะลาวสตาร์ไม่วานไม่เข้านะคะ นะแต่เขาเข้าหลุดๆนะคะเป็นธรรมดาอยู่แล้วสลับกันไปนะไม่มีใครจะแม่นนะคะหนูบอกเลยนะอย่ามั่นใจนะหนูเป็นแค่แนวทางอย่ามั่นใจพวกหนูมากอย่าหวังพวกหนูมากนะคะถ้าหวังมากแล้วก็จะมาบอกว่าไม่เข้าเลยตามก็ไม่เข้านะคิดอะไรของเธออะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะคือหนูบอกเสมอแหละหนูไม่ได้เก่งหนูไม่ใช่อาจารย์ที่แม่นนะคะซึ่งเราไม่อยากรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะเราไม่สามารถไปโฟกัสว่าเลขต้องออกนี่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 โอ้โหถ้าเรารู้ขนาดนั้นนะ หนูรวยไปแล้วนะท่านผู้ชมนะหนูเป็นแค่แนวทางนะคะ แล้วก็วันนี้ เหมือนเดิมใครชื่นชอบอะไรตามไม่จำเป็นต้องเล่นทั้งหมดที่หนูวาง นะคะเลือกตามเอา เนาะ วิ่งไว้ก่อนอะไรที่แบบว่าหนูบอกให้วิ่งก็วิ่งไว้ก่อนนะคะอย่างน้อยได้คืนมานิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะคะอย่างน้อยได้ขับข้าวนะคะสำหรับลาวสตาร์วันที่24นะพฤศจิกา2563เด่น7รอง8เน้น79 73 76ลอง89 82 87กัน72 80 279 873 976ต่อนะคะสำหรับ พิเศษดีกว่าเมื่อวานพิเศษก็หลุด แต่วันนี้เราก็สู้เต็มที่สู้ทุกวันอะไม่มีวันไหนที่เราจะไม่สู้เลยนะสำหรับ วันที่23นะ3ตัว6 3 7ล่างออก14ลุยกันต่อวันที่24เนาะผลการคำนวณอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยท่านผู้ชม วันที่24ฮานอยพิเศษเด่น4รอง3เน้น43 45 40ลอง32 38 30 ช้าไปหรือเร็วไปสามารถบอกคอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะจะได้ไปปรับแก้นะกัน35 47 634 503 438และฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเมื่อวานนี้หนูจำชื่อไม่ได้ ไม่ต้องเอา เลขลงนะคะนะหนูอยากให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะไม่ต้องเขียนเลขลงใต้คอมเมนต์นะคะระวังโดนปิดกั้นนะจ๊ะเนาะให้เขาดูเองนะคะเราไม่ต้องใจดีนะคะหนูก็ใจดีแล้ว ท่าน <laughs> ผู้ชมไม่ต้องใจดีนะช่วยกันดูช่วยกัน ดูนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ แบ่งเขาเรียกว่าทุกอย่างต้องมีการเสียเวลาสักนิดนึงแหละนะไม่มีใครได้มาอย่างแบบง่ายดายนะคะเนาะหนูเป็นเขาเรียกว่าหนูไม่แบบ การคำนวณหนูเยอะอะถ้าคำนวณหนูแค่หุ้นเดียวเอาไหมอะหนูจะเขียนตัวเลขให้หนูจะแบบทำตัวเลขให้ขึ้นซึบปึ๊บเหมือนสมัยก่อน เนี่ยหนูฮานอยเนี่ยหนูขึ้นตัวเลขให้เพราะว่า คือมันการคำนวณน้อยแต่เนี้ยคือหนูต้องมาตัดต่อนู่นนี่นั่นคือหนูงานเยอะอะค่ะท่านผู้ชมต้องเข้าใจหนูนะหนึ่งหนูมีงานทำหนูมีงานเยอะอะแล้วหนูก็มาพูดเสร็จใช่ไหมคุณบูมเป็นคนตัดคลิปคุณบูมก็ต้องไปตัดคลิปเขาอีกนะหลายๆอย่าง เนาะต้องเข้าใจกันสักนิดนึงนะต้องขอความกรุณาสักนิดนะคะท่านผู้ชมนะอ่ะต่อกันเลยนะคะสำหรับ ฮานอยเมื่อวานนะคะวันที่23 3ตัว843ล่างออก3 843ล่างออก52ซึ่งเข้าวิ่งรู้นะคะ2มาเนาะสายวิ่งสายรู้นะยินดีด้วยนะคะเจาะไม่เข้านะคะต้องขออภัย ลุยกันต่อสำหรับวันที่24เด่น0รอง9ฮานอยนะจ๊ะ เน้น01 09 05ลอง98 91 94กัน03 95 <coughs> ขออภัยนะคะ690 398 194การคำนวณสุดท้ายนะคะการคำนวณสุดท้ายมาแล้วนะ ท้ายที่สุดและสุดท้ายสำหรับวันที่23นะพฤศจิกายน2563ฮานอย VP 3ตัว634ล่าง625ซึ่งข้าววิ่งรู้นะคะ6มา5มาใช่ไหมคะก็ยินดีด้วยสำหรับวิ่งบนวิ่งล่างได้กันไปเห็นไหมคะไม่ได้เก่งนะคะแต่หนูมั่นใจเสมอว่าวิ่งหนูอะไม่เคยพลาดแน่นอนนะคะสำหรับบูธจ่อนะคะต้อง และเขาเรียกแล้วแต่บุญแล้วกัน <laughs> แล้วแต่บุญแล้วกันนะคะเพราะว่าบางคนก็ ไม่คือเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะคะต้องบอกไว้ก่อนบอกเสมอเลยนะเราเป็นแค่แนวทางนะหนูไม่อยากให้พี่ๆตั้งความหวังไว้เยอะนะคะ มาค่ะสำหรับวันที่24ฮานอย VIP เด่น7ลอง8เน้น70 75 76ลอง87 82 89กัน73 81 675 370 978นะคะจบไปแล้วนะคะกับแนวทางดีๆไม่ว่าจะเป็นฮานอยลาวสตาร์ฮานอยพิเศษฮานอย VIP ให้ท่านผู้ชมได้รับชมชื่นชอบคลิปนะคะในทุกๆคลิปเลยนะคะชอบแนวทางดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล ลาวสตาร์ ฮานอยลาวมาแล้วมาเลเซียหรือว่าอื่นๆในดังสิ้นนะคะท่านผู้ชม สามารถติดตามได้ทางช่องนี้แล้วก็ ฝากถึงทุกๆอย่างเลยที่หนูพูดไปทั้งหมดนะคะให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยแล้วก็ไว้พิจารณาด้วยนะคะแล้วที่สำคัญนะคะ อยากรู้ข้อมูลอยากได้ข้อมูลดีๆนะคะหนูก็แจกเต็มที่เลยนะคะที่สำหรับ Facebook นะคะคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะจ๊ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้หนูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ